สวัสดีครับพี่น้องสายันต์เดอะไทยบ้านครับ วันนี้ครับมีโอกาสได้มากราบไหว้ขอพรองค์เจ้าพ่อพญาแลนะพี่น้องอยู่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นอนหอกระตื่นจ้า
นอนเพิ่งตื่น นางเอกผม
สวยจ้ะ
นางเอกนอนเพิ่งตื่น แต่งตัวกัน ยังไม่ได้เอาราคาผม พี่น้องชมบรรยากาศข้างในกันเลยพี่น้องเด้อ จะพาพี่น้องกราบไหว้ขอพรองค์เจ้าพ่อพญาแลที่นี่เป็นศาลที่สร้างใหม่ครับด้านในเป็นที่เดิมครับ ไปเดี๋ยวขออนุญาตพาพี่น้องไปชม เข้าไปกราบไปไหว้เขาเป็นกันขอพรองค์เจ้าพ่อพญาแลก่อนครับ นี่คืออาคารสร้างใหม่ครับ อาคารเก่า เพชร ลงนี่ ลงนี่ ลงไหน ลงนี่เถอะ นี่คือพระเอกผมเรา นอนไม่ลงขนาด นี่คือศาลเจ้าพ่อพญาแลหลังเก่านะครับ ศาลเจ้าพ่อพญาแล ศาลาบวงสรวงนี่นะครับ ต้องออกแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องออกขี้ป่ะ
ใช่
เอาไหนมาไหน มาถ่ายหน่อยสิ
เจ้าพ่อให้ฟาดให้แห้ง ฟาดค่อยบ่ได้ นะ เดี๋ยวสู้ให้เราสักกัน
อันจะเสี่ยงหม่องใด
ซิมซีไงว่าจะซื้อลอตเตอรี่
ว่า เดี๋ยวถ่ายรูปให้ก่อน
แต่มันขึ้นตัว
ท่านผู้ชมครับ เราจะขอเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้มาทำอะไรครับ มาเฮ็ดหยังน้องวันนี้
มาขอพรจ้า
ขอพรใคร
เจ้าพ่อพญาแล
ขอพระองค์เจ้าพ่อพญาแล พูดดังๆ FC บ่ยิน มาขอพรใครนะ
เจ้าพ่อพญาแลค่ะ จังหวัดชัยภูมิค่ะ
อ๋อ ขอว่าจังใด
ขอให้สุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำให้รวย ให้หมดหนี้หมดสิน ให้ลูกมีการมีงานดีๆ ฐานะมั่นคงตอนแก่เฒ่า
ครับ ไป
อุดมสมบูรณ์ หมดหนี้หมดสิน แต่รวย
ตรงนี้คืออะไรเนี่ย ตรงเนี้ย
ๆ ที่นอนเจ้าพ่อค่ะ
นอนเจ้าพ่อ
ขอให้ลูกโชคดีมีชัยในทุก
เออ ให้นั่งบัลลังก์ยังไงทีเดียวครับเด้อ ให้มีร่ำร่ำรวยเงินทอง สุขมีลาภ สุขสบายในภายภาคหน้า ลูกเจ้าพ่อมันให้แล้วล่ะ ขอ
น้ำมนต์หรือเปล่าเนี่ย น้ำมนต์เหรอ
เจ้า
เฮ้ย ทำไมเราจะได้ล่ะ
เจ้าพ่อ เจ้าพ่อเพิ่นให้แล้ว
เอาขวดไหนมาใส่น้ำมนต์ ไม่มี คุณลุงคะ
เพิ่นบ่ให้
น้ำมนต์เอาขวดที่ไหนใส่เอาคะ
เสี่ยงโชคครับ เสี่ยงโชคมาเด้อ เด้อ
เสี่ยงโชค
ผู้ใดสิห้างสิมีก็มานำเพิ่นนี่ก็ได้ อยู่ข้างเจ้าพ่อนี่
มันบ่แน่บ่นอนดอกครับ บ่แน่
ครับ
มันบ่แน่
ก็บ่แน่บ่นอนเสมอไปเด้เนาะ
ครับ
เออ
โชคไปโชคมันเลย
แม่นครับ แม่น เยอะแยะเลยครับเนี่ย
เพิ่นก็ซื้อไว้
มาเลือกมาหาเลยครับเด้อ เด้อ คือไหว้ตรงศาลเจ้าพ่อหลังเก่า ศาลาบวงสรวง พ.ศ. 2536 เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะไป ก็คือไปไหว้ตรงศาลหลังใหม่นะครับ ตรงที่ไหว้เมื่อกี้นี่คือเป็นศาลเจ้าพ่อพญาแลดั้งเดิมนะครับ อ้าว หัวนี้มีดอกไม้ด้วยนี่ ขออนุญาตนะครับ เมื่อกี้ก็ไหว้แล้วเนาะ ขออนุญาตเด้อ เจ้าพ่อเด้อ ขออนุญาต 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 มาเลยเจ้าพ่อเด้อ พ่อเลยเฮ็ดหลังใหม่บักงามเลยครับ แต่ผมมาที่เฮือนเดือนทองก็มีครับ ฝากให้เฮือนทอง ที่ว่าสร้างมาครับ แต่ว่าหลังเก่าให้งามเลยนะครับ โอ้ย พอเป็นบ้านหลังเก่าก็ติดถึงธนาคารด้วย มาบริเวณด้านหน้าศาลเจ้าพ่อพญาแลหลังใหม่นะครับ อาคารหลังใหม่ก็จะมาเจอบ่อน้ำนะครับ เจอบ่อน้ำเนี่ยเพิ่นไว้จัดงานประเพณีลอยกระทงมั้งครับเนี่ย มีบ่อน้ำข้างหน้านะครับ มีเต่า มีพญาเต่าอยู่ข้างหน้าพร้อมครับ ตรงนี้ก็จะมีกรงของสัตว์ ของจีนนะครับ จีน ลาน อาจจะเป็นลานจัดนิทรรศการ ลานลอยกระทงมั้งครับ มีการลอยกระทงกันเนี่ย จัดอยู่ตรงนี้นะครับ หน้าองค์เจ้าพ่อพญาแล เป็นพญาเต่านะครับ ศาลเจ้าพ่อพญาแลองค์ใหม่นะครับ เจ้าพ่อพญาแลอาคารหลังใหม่ที่สร้างนะครับ สวยงามครับ ดูด้านนอกอย่างสวยเลยครับ สะอาดขาวสวยงามครับ ตรงนั้นเป็นหลังเก่าครับ หลังเก่าก็ยังไม่ได้เก็บไม่ได้รื้อนะครับ เป็นหลังเก่าเอาไว้ ตรงนั้นจะเป็นศาลาบวงสรวง การพิธีบวงสรวงจะบวงสรวงอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ศาลเจ้าพ่อพญาแลหลังใหม่ที่สร้างเมื่อ 19 สิงหาคม 2564 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพญาเต่า ประวัติเต่าเจ้าพ่อพญาแล ตรงนี้เป็นเต่าเจ้าพ่อพญาแลนะครับ เต่าใหญ่ นี่ตรงนี้เป็นเต่าใหญ่เลยพี่น้อง เต่าใหญ่เจ้าพ่อพญาแลนะครับ นี่เป็นประวัติเต่าเจ้าพ่อพญาแลนะ พุทธศักราช 2369 หลังจากเจ้าพ่อพญาแลเสียชีวิต ณ บริเวณริมหนองปลาเฒ่าครับ บริเวณตรงนี้คือหนองปลาเฒ่านะครับ ซึ่งมีเต่าอาศัยอยู่ในหนองน้ำเป็นจำนวนมาก ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ คืนวันหนึ่ง มีคณะลิเกมาแสดง ได้มีเต่าใหญ่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 นิ้วเศษ คลานไปปรากฏตัวอยู่ที่เวทีการแสดงลิเก คนทั้งหลายที่ดูลิเกต่างคนต่างก็บอกว่าเจ้าพ่อพญาแลมาในร่างเต่ามาดูลิเกนะครับ บางคนก็เอาน้ำหอมมารด บางคนก็เอาน้ำเหล้าขาวให้กิน บางคนก็เอาบุหรี่ให้สูบ เต่าแสดงอาการต่างๆ กินเหล้าสูบบุหรี่ เมื่อการแสดงลิเกจบลง ชาวบ้านก็นำเต่ามาปล่อยกลับสู่หนองปลาเฒ่า ซึ่งจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เป็นประจำ ดังนั้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์เต่า คณะกรรมการศาลเจ้าพ่อพญาแลจึงได้สร้างบ่อเต่าให้เป็นที่อยู่อาศัยของเต่า และต่อมาในปีพุทธศักราช 2552 ได้ก่อสร้างเต่าใหญ่เป็นสัญลักษณ์โดยใช้วัสดุเหล็กและปูนขาว กว้าง 3.45 เมตร ยาว 5.50 เมตร สูง 2.79 เมตร ดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. สานนท์ ด่านภักดี และครอบครัว ผู้จัดทำถวายเจ้าพ่อพญาแล พ.ศ. 2568 นะครับ เพิ่งสร้างใหม่ๆ นะครับ นี่เต่าเจ้าพ่อพญาแล ซึ่งอยู่ในหนองน้ำแห่งนี้นะครับ เนี่ย ถ้ามีการงานเจ้าพ่องานทุกปีก็จะมีเต่า มาตรงนี้ก็จะเป็นการจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ประวัติก็มีนะครับ แต่ผมละเมื่อยนะพี่น้อง แล้วบ่ได้มานำผม ผมก็เลยพาพี่น้องย่างให้เบิ่งว่า ตรงทางเข้ามันจะมี ประตูชัยพญาภักดีชุมพลนะครับ ประตูชัยพญาภักดีชุมพลคนแรกนะ สาธุอันนี้ศาลเจ้าปู่แก่นเง่า ศาลเจ้าปู่แก่นเง่านะพี่น้องเด้อนี่ สาธุเจ้าปู่เอ้ยขอ โชคขอลาภไปได้อครับเด้อร่ำๆรวยๆนะครับเด้อเปิดดวงชะตารับโชครับลาภรับเงินรับทอง เปิดดวงชะตารับสิ่งดีๆสู่ชีวิตด้วยนะครับสาธุ นี่ประวัติต้นมะขามใหญ่ต้นนี้ต้นมะขามใหญ่ วงเล็บมะขามเฒ่าต้นนี้เป็นต้นไม้รุ่นราวคราวเดียวกับต้นมะขามใหญ่ ที่เจ้าพ่อพญาแลถูกฆ่าใต้ต้นมะขามใหญ่ณบริเวณ ที่ตั้งอาคารศาลเจ้าในปัจจุบัน หลังจากปู่แก่นเง่าซึ่งเป็นพ่อของเจ้าพ่อพญาแลได้เสียชีวิตลง บรรดาลูกหลานก็ได้สร้างศาลตาปู่ ให้วิญญาณปู่แก่นเง่าได้สถิตณต้นมะขามแห่งขามต้นนี้ ต่อมาคณะกรรมการที่ดูแลศาลเจ้าจึงอนุญาตให้สร้าง ศาลเจ้าเป็นคอนกรีตขึ้นเรียกว่าศาลปู่แก่นเง่าดังที่ปรากฏในขณะนี้นะครับ ปู่แก่นเง่าปู่แก่นเง่าคือพ่อของเจ้าพ่อพญาแลนะครับ นี่ต้นมะขามต้นนี้ครับ หลายร้อยปีแล้วครับเนี่ย ต้นมะขามต้นนี้ ต้นมะขามเป็นต้นไม้ที่ยืนยาวอายุยืนยาวที่สุดนะครับเนี่ย หมากกระดกลูกกระดกได้พี่น้องเนี่ย ไปหยิบที่ไหว้ก็มาบูชามาขอกันเอานะครับเด้ออย่าหยิบโดยพลการนะครับพี่น้องต้องขอกันก่อนนะครับ อ่ะพี่น้องขออนุญาต ไปหานางเอกผมก่อนครับนางเอกผมเมื่อยนะเอกผมเราเมื่อคืนเราเพิ่งตื่นแต่ เรานอนตี 1ตื่นตี 3 ครึ่งพี่น้องเราเมื่อย เราไปเฮ็ดงานธุระนะครับเฮ็ดงานแทน ในที่บ้านนะครับ มีแม่บ้านขยันนะครับ บ้านผมเราแบบเฮ็ดงานนะครับ ว่าที่บรรยายถูกบรรยายผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ก็บรรยายแบบนี้แหละครับบรรยายแบบธรรมชาติบ่มีการใส่สีใส่เสียงปรุงแต่งนะครับ ผิดพลาดตรงไหนก็ว่าตามนั้นนะครับ ขอโทษขออภัยสำหรับผู้ที่ชมคลิปนี้ครับพี่น้องเด้อ ขอโทษหลายๆนะครับว่า ไปนอนอย่างผม เอ้ผมหายแล้ว พอได้มีโอกาส ผ่านมาได้มาผ่านมาชัยภูมินะครับ ก็เลยมาแวะ พักที่รีสอร์ทไร่เจ้าเอ๋ย อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับนี่เป็นการจัดสวยงามมากเลยครับนี่ จัดสวยงามมากครับรีสอร์ทสวยครับสวย เว้าอีสานปนไทยเนี่ยนะครับเด้อนี่ <laughs> ผมคนอีสานครับนี่ และบรรยากาศครับ